My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโก๋โอมพาลุยนะครับวันนี้ก็จะพามาตกปลาช่อนหมายข้างทางทั่วไปนะครับผม วันนี้ก็ มากับทีมงานหนึ่งคนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโก๋โอมพาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในหมายเลยครับผม สวัสดีครับ นี่ก็ มาออกหมายนะครับ ก็วันนี้ใช้คันแอร์เกียร์นะครับกับรอกชิมาโน่โคโรโด DC นะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อ Gen 2 FGS พัดนะครับผมสีดำนะครับ ลองดูหมายนี้
Wow.
กัดแล้ว โอ้ยขาด โอ้โห ขาดไอ้โอ สายระเบิดเลย เฮ้ยเห็นสายอยู่โอ้มาเกี่ยวให้หน่อยดิ เห็นสายอยู่เพื่อน เร็ว เหี้ยสายสวยด้วยระเบิดเลย โดน อยู่ครับ โอ้ยไม่อยู่วะ อ๋ออยู่ ใช้สวยครับผม กัด Gen 2 FGS พัด กัดเจ้า Gen 2 FGS พัดนะครับ กัด Gen 2 ประมาณ2ขีดได้โอ้ปากเกือบฉีกไป
Wow.
ฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FGS พัดนะครับ ไม่โดนใหญ่ด้วย ดูนี่ <coughs> หน้าน้ำไหล มีตัวเปล่า พอดีวันตะกี้กลับไปเปลี่ยนคันครับไกแตก ขาดไปเสียดาย นี่ครับหมายทุ่งนานะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับวันนี้ยังไม่กัดสักแป๊ะหนึ่งเลย กัดเมื่อเช้าไฟไกแตกไม่ได้เช็คสายขาดไป นี่เปลี่ยนคันใหม่เอาคันธรรมดามาตี เป็นหมายทุ่งนาครับผม น่าจะมีตัวสันนิษฐานไว้มันมีสาหร่ายมีอะไรมันเป็นสะพานคลองเก่าเว้ย แล้วเป็นทุ่ง เนี่ยหมายเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะมีตัว มาลองดู ตีเลาะสะพานนี้ก่อนเลย โอ้ไปไหนนุ ลมพัด แวะกินข้าวก่อนนะครับผม นี่ แวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปเจอกันในหมายต่อครับผม กินข้าวก่อน ปลาไม่กัดมั้งแป๊ะหนึ่ง <laughs> อย่างซิงเลย ลองดูข้างคูเนี่ย มีตัวเปล่า ข้างคูอย่างนี้ กินข้าวเสร็จก็ออกไม้เลย โดน เอ้าหลุด อะไรวะเนี่ย ตีหลุดทั้งวันเลยไงวะปลาป๊อกนะ <laughs> จบแล้ว ทันแล้ว โอ้อยู่ครับ มุดมุด มุด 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 อยู่ปะวะ มุดนะครับ อยู่ โอ้หลุด ย่า มันมุดทุกคน เสียดายอ่ะ มันลกด้วย หลุด3ตัวแล้ววันนี้ ไม่ได้ตัวเลย
วันนี้นั่งตกปลา ขับรถจนเหนื่อยยังไม่มีอาการเลยตีหลุดตอนเช้าก็ยาวๆเลยอันนี้หลุดไป3ตัวแล้วร้อนก็ร้อน ปลาไปไหนหมดวะเนี่ยร้อนอย่างนี้ โอ้ยนั่งหลบร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูหมายต่อไปครับว่าจะได้ตัวไหม
โดน โอ้ยหลุดโอ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ย อะดู ปล่อยปลาอย่างเดียวเลยวันนี้ ท้อเลยวันนี้มันไม่ได้ปลาก็ไม่ได้ปลาจริงๆนะ น่าจะกัดดี กัดไม่โดนอีก ไอ้ป๊อก สุดจัดนะป๊อกนะกัดไม่โดน โอ้ยไล่มาเป็นขึ้นไล่มาเป็นขึ้น ไล่มาเป็นขึ้น โอ้ยไม่อยู่ได้ไงวะ โอ้โหสะสมเนียนๆ ไล่มาเป็นคลื่นเลย ทำไม วันนี้วันอะไรวะ ไม่ได้ปลาไม่ได้จริงๆเหรอวะ สุดยอดเลย โดดอีกอุ้ยกัดไม่โดนกัดโดนไหม โอ้ หลุด หลายตัวอยู่งั้นทุกคน สงสัยต้องส่งเจนวันไปให้มันกินมั้ง ไซส์สวยงั้นเลยอยู่งั้นเดี๋ยวเอาเจนวัน ทำไมนะ โดนนะตัวนี้โดน โอ้ตัวนี้ใหญ่โอ้โหไซส์สวยตัวนี้โอ้หลุดพอดีเลยเจนวัน โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวยครับ หลอนแห้วเลยวันนี้ ตัวนี้กัดเจนวัน FGS พัดนะครับโอ้โหอย่างยาวเลย กัดเจนวันนะครับร่อนแห้วแล้วครับวันนี้ แจ๋วเลยครับร่อนแห้วแล้ววันนี้ กัดอยู่หน้าท่อมีหลายตัวครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปนะครับ ต่อ ตะกี้กัดตรงนี้ผมตีแค่เคลียร์สายเฉยๆนะ ผมว่าเลาะของนี่น่าจะมีตัวโอ้ยขึ้นต้นไม้ อุ้ยมุดมุดมุดเหรอมุดเหรอ อยู่ครับ กัดเจนวันเต็มปากเต็มคำอีกแล้ว ใช้สวยเหมือนกันตัวนี้ ผมว่าต้องมีตัว โอ้เย็นๆกัดดีแล้วนี้ ใบมาทั้งวันนะไม่กัดครับมากัดอยู่ข้างบ้านนี่เองครับ โอ้กัดเจนวัน FGS พัดครับเต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม กัดเจนวันเต็มปากเลยครับ FGS พัดฝากไว้ด้วยนะครับผม ไซส์สวยประมาณ2ขีดนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับกำลังกินดีเลยครับผม เราดูตัวต่อไป อุ้ย มันเปิด โอ้ย อุ้ย เอาปะเอาปะอุ้ยไล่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 ทุกคนไล่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวนั้น ตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นใหญ่ กลัวสายขาดชิบหาย โอ้ยโดดเสียดายส่งไม่ทัน โอ้ยโดน มันปล่อย ส่งไม่ทันทุกคน เสียดายว่ะ โอ้ยแม่งกัดตะกี้ส่งไม่ทัน ยื่นคันไว้แล้วก็ยังดึงคันอยู่ กัดโคตรดีเลย กัดในป่านู่น เจนวัน FGF พัดนะครับ กัดดี ที่ลกๆอย่างนี้ต้องส่งเจนวันมาให้กินนะครับผม ของจริงอ่ะดูหน้าท้อง หน้าท้องนี้ ไม่มีตัว อุ้ยขาดโอ้ย สายอยู่ไหนอ่ะนี่ไงสาย โอ้ยอยู่ปลาอยู่ ปลาอยู่แม่งขาด โอ้โหสายแม่ง ต้องเปลี่ยนสายใหม่นะสายพุก ทางพัวเลยนะครับผม <laughs> ดีวิ่งไปทัน วิ่งไปไม่ทันไม่ได้ตัวเลยพี่ ไซส์ประมาณขีด2ขีดนะครับอ้วนตับเลยกัดเจนวัน FGS พัดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาช็อกก่อน เจอกันครับผม พอด หมายเดิมที่โอ้โห ลืมเคลียร์สาย หมายเดิมที่เดิมครับ กำลังกัดดีเลย เจนวันเหมือนเดิมสีส้มครับ เฮ้ยกัดแล้ว อุ้ยไม่ทันทุกคนส่งไม่ทัน อุ้ยผมส่งไม่ทันครับมันกัดดึงไปเลย ที่ขึ้นตรงนี้โคตรใหญ่ ไซส์สวยนะขึ้นตรงนี้ เฮ้ยกัดไม่โดนกัดไม่โดน อะไรครับเนี่ย กัดสองที่กัดไม่โดน เกิน กัดยากไงเนี่ยสีก็ส้มแป๊ดโอ้โหปลา ตาเห็นไหมเนี่ย ฮัลโหลตัวเล็กกระต้อยเดียวนี่นะ กัดตุ๊บตับตุ๊บตับไอ้บ้า หืม ฮัลโหล ไอ้ป๊อกครับผม เกี่ยวข้าง ดูดิ ตกในปากมันไอ้นั้นเกินไปธรรมดาเกี่ยวคาง ไปไปไปปล่อยมันไป นี่ครับ ตัวที่เกี่ยวคางขึ้นมานะครับเดี๋ยวปล่อยมันลงไป เดี๋ยวปล่อยมันลงไปนะครับตัวเล็กกระต้อยเดียว แม่งขาด สายพุกต้องกลับไปเปลี่ยนสายปล่อยลงไปครับ ตกเพื่ออนุรักษ์นะครับผมกลับบ้านดีกว่า ครับวันนี้ก็จบทริปไปอีก1วันนะครับ โอ้โหวันนี้ไปโคตรไกลเลยไปจนทั่วหมดนะครับผม แม่งปลาไม่กัดเลยมันร้อนจัดก็มาได้อยู่แถวแถวบ้านนะครับผม3ตัว4ตัวครับปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับเพราะมันเล็กเกินนะครับ ก็ทริปหน้าผมจะไปลุยกันที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโกโอมพาลุยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ก็สายพุกโอ้โหโคตรเซ็งเลยครับว่าสายไม่พุกนะวันนี้รู้เรื่องครับเจอกันครับหมายหน้า